ตายกะทันหันไปไม่ดีทุกคนหรือไม่ บทความโดยดังตฤณ จัดทำโดยครอบครัวเหรียญทอง วัชรี พงษ์สุข และจารุ บูรณสิงห์ หากจะหมายถึงพวกที่มีอายุยังไม่ถึงอายุไขของคนร่วมสมัย เช่นสมัยนี้ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปี แต่ต้องตกตายไปเสียก่อน ก็พอจำแนกตามกรรมเก่าและกรรมใหม่ได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้ถูกกรรมประหารโดยไม่บีบคั้นจิต หมายถึงถูกกรรมเก่าบีบให้ตาย แต่ไม่บีบจิตให้เป็นกุศลหรืออกุศล ในขณะเผชิญความตายมีโอกาสตั้งสติระลึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่มนุษย์มักยึดเหนี่ยวกันก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของตน แต่ถ้าระหว่างมีชีวิตไม่ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่ในใจ ก็มักกังวลโน่นนี่สารพัด พูดง่ายๆว่าถ้ากรรมใหม่เป็นไปในทางบุญ มีจิตตั้งมั่นอยู่ในศรัทธาอันสว่าง หากตายแบบปัจจุบันทันด่วนก็มีสิทธิ์ไปดีได้ แต่หากเป็นพวกหัวแข็งเข้าข้างตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำ หากตายแบบปัจจุบันทันด่วนก็มักไปร้าย กรรมเก่าที่บันดาลให้ด่วนตายในแบบนี้ เช่นเพชฌฆาตผู้ทำตามหน้าที่ เคยเป็นผู้ฆ่าที่ไม่มีน้ำจิตปรารถนาให้ผู้ถูกฆ่าต้องตกตายอย่างทรมาน จะฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่ใช่เพราะความคะนอง แต่เป็นไปด้วยเหตุจำเป็นเป็นต้น สอง ผู้ถูกกรรมประหารโดยบีบคั้นจิต หมายถึงถูกกรรมเก่าบีบให้ตายด้วยวิธีบีบจิตให้เป็นอกุศลสถานเดียว แม้เหลือเวลาให้พยายามระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาทีสุดท้าย อย่างไรก็ตั้งจิตเป็นกุศลไม่ทัน กรรมเก่าที่บันดาลให้ด่วนตายในแบบนี้ ก็เช่นเคยฆ่าผู้อื่นด้วยวิธีทำให้กลัวหรือปวดแสบปวดร้อน แม้กระทั่งจะฆ่ามดหรือแมลงสาบในบ้าน ทุกครั้งก็ทารุณให้เกิดความทรมานก่อนตาย เป็นต้น